สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูตี้นะคะ ในวิชานาฏศิลป์ไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ สำหรับสัปดาห์ที่แล้วคุณครูได้สอนเนื้อหาเกี่ยวกับท่านาฏยศัพท์ การตั้งวง การจีบ การยกเท้านะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้เนื้อหาเกี่ยวกับภาษาท่านะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะมาฝึกปฏิบัติให้นักเรียนมาดูความหมายกันก่อนนะคะ ว่าภาษาท่ามีความหมายว่าอย่างไร ภาษาท่าหรือภาษาท่าทางทางนาฏศิลป์ คือการร่ายรำอย่างมีรูปแบบ โดยการนำท่าทางที่เป็นกิริยา การเคลื่อนไหว หรืออารมณ์ตามธรรมชาติของมนุษย์ หรือคำที่มีความหมายมาประดิษฐ์ขึ้น เป็นท่าทางให้มีความสวยงาม และมีความหมายสำหรับสื่อสารให้ผู้ที่ชมการแสดงนั้น ได้รับรู้ว่าผู้แสดงกำลังทำอะไรนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มฝึกปฏิบัติตามคุณครูกันในท่าที่1นะคะ ท่าที่1คือท่าสูญสิ้นนะคะ ท่าสูญสิ้นให้นักเรียนแบมือทั้งสองออกไปผายออกไปด้านข้างนะคะ แขนตึง นะคะ ปลายนิ้วมือลดลงต่ำ นะคะ อันนี้เรียกว่าท่าสูญสิ้น ซึ่งหมายถึงการสูญสิ้น หรือการตายนะคะ ผายออกไปนะคะ สูญสิ้น ต่อไปท่าที่2ท่าที่2คือท่าปกป้อง ท่าปกป้องให้นักเรียนยกแขนทั้งสองข้างนะคะ งอข้อศอกขึ้นระดับแง่ศีรษะหรือสูงกว่าศีรษะเล็กน้อยนะคะ กดปลายมือเข้ามานะคะ อันนี้เรียกว่าท่าปกป้องนะคะ หรือคุ้มครองนะคะ ต่อไปท่าที่3ท่าที่3คือท่ากลัดกลุ้มใจนะคะ กลัดกลุ้มใจให้ยกแขนทั้งสองข้าง หันฝ่ามือแตะเข้าที่อก มือทั้งสองข้างเหยียดตึงนะคะ เหยียดตึง แล้วแตะปลายนิ้วมือเบาๆ ประมาณ 3-4 ครั้งนะคะ พร้อมกับส่ายหน้า อันนี้คือท่า กลัดกลุ้มใจ ต่อไปท่าที่4ท่าที่4ท่าองอาจ เก่งกาจหรือเก่งกล้า ยกมือซ้ายขึ้นตั้งวงบน มือขวาเหยียดตึงนะคะ มือซ้ายตั้งวงบน มือขวาเหยียดตึง ด้านหน้านะคะ อันนี้เรียกว่าท่าองอาจ นะคะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับท่าภาษาท่า ที่คุณครูสอนในวันนี้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4ท่านะคะ ให้นักเรียนไปฝึกปฏิบัตินะคะท่ารำให้ได้นะคะ อย่างน้อย2ท่า เอาท่าที่มีความสวยงามมากที่สุด ถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะ คนละ2รูป ให้นักเรียนส่งผ่านทางลิงก์นะคะ ที่อยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ